สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมีเสียงรีวิวต้องขอไปนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวซาลาเปา เป็นซาลาเปากินได้นะคะคือ มันคล้ายๆสกุชชี่ดีเนอะฉันก็เลยเรียกสกุชชี่ซาลาเปาสกุชชี่ปลอมเนอะ <laughs> นี่มันไม่ได้จัมโบ้เลยนะจิ๋วนิดนึง มาดูความ slow ของมัน ไง slow แทบจะยืนไม่ขึ้นอ่ะ นะคะ โอเคค่ะ ผ่านไปแล้วหนึ่งอัน เนาะ ต่อไปชิ้นต่อไปช็อกโกแลตนะคะ
ไปแล้วก็เกลียด เกลียดไปแล้ว
นี่ค่ะ ความ slow ของมันคือแบบ
เออ
ชอบมาก
เออพ่อสงสัยจะไม่ได้กลับมาสิลูก
นี่ชิ้นนี้เนี่ย
ว่าไงก็พาแม่ไปเที่ยวก่อนได้ไหมล่ะหรือพาไปได้ไหมล่ะ
ชิ้นนี้ชอบมากเลย
นะ แล้วก็บอกกับแม่เขาบอกว่าพ่อติด รถจริงๆพ่อกลับมาไม่ได้
ชิ้นนี้แน่นมากเลย
เออ บอกพ่อมันไม่
แน่นจริง
มีคนกลับมันไม่มีคิวกลับ
แอบชอบอ่ะมาดูใครส่งกันนะคะ
ไม่มีตังค์เติมก๊าซกลับอย่างนี้มันไม่มีคน
ดู ชิ้นนี้ชอบมากเป็นไส้ครีมนะคะจากความสโลว์ของมัน
เออสอนง่ายๆเลย นะ
มีสโลว์ด้วยนะ
โอเค ก็ไม่มีตกคิวก่อนหน้าพ่อก็ตกคิวไปแล้วคันหนึ่ง3 โมง 4 โมง 3 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่งพ่อออก5 โมงครึ่ง
ค่ะ บาย